สวัสดีค่ะ พวกเรา
จากตึกมาดามตูน
วันนี้เรามีสินค้ามาเสนอ
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์จาก Kissa นะคะ มีทั้งตัว Day และ Night ค่ะ
ตัวนี้นะคะจะเป็น Sleeping Mask คือเป็นแบบไม่ต้องล้างออกนะคะสำหรับสาวๆที่ไม่ชอบใช้มาสก์หน้าเป็นแผ่นนะคะ ตัวนี้ใช้โบกเข้าไปเลยค่ะ โดยไม่ต้องล้างออกนะคะ แล้วนอนค่ะ ตื่นมาปุ๊บหน้าใสกระจ่างใสชุ่มชื้นเนียนเลยค่ะ ตัวนี้เพียงกระปุกเดียวนะคะแล้วเปิ้ลก็ยังมีโปรโมชั่น ซื้อ1แถม1ให้ด้วยนะคะ
สวยกลางคืนไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาสวยกลางวันนะคะ
นั่นเลยค่ะ
Kissa นะคะ Day Cream ตัวนี้จะมีส่วนประกอบของเมือกหอยทากนะคะ Golden Snail ค่ะ พร้อมทั้งตัวกุหลาบบัลแกเรียนะคะ Rose Placenta Extract และที่ขาดไม่ได้คือ Hyaluronate นะคะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ในกระปุกเดียวค่ะ โปรโมชั่นเหมือนกันซื้อ 1 แถม 1 กันไปเลยนะคะ ซื้อไปตุนไว้เยอะๆเลยค่ะ คุ้มอะไรแบบนี้
ตอนนี้เรายังมีโปรโมชั่นตัวเล็กๆ มาฝากนะคะ เป็นขนาดทดลองนะคะ39 บาท ซื้อ
39 บาท
1แถม1
ซื้อ1แถม1
ที่ตึก
มาดามตูน
ยังไม่พอค่ะ คุณพี่1กล่องมี6ซองแถมให้อีก1กล่องค่ะ
ซื้อ1แถม1
หรือจะเป็นซื้อ1แถม1ซื้อไปใช้ก็สวย ซื้อไปขายก็รวย
ที่ตึกมาดามตูน เฉพาะสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะ ท้ายคลิปนี้ทักมาเลยนะคะ ซื้อไปใช้ก็สวย ซื้อไปขายก็รวย ที่ตึกมาดามตูน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ